อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจของใครหลายๆคนนะครับว่าถ้าเก้าปลอกดาบแดงฟันไคโดเข้าแล้วเนี่ยแล้วถ้าเป็นโซโลหรือตาเหยี่ยวเนี่ยจะฟันไคโดเข้าไหม สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับในหัวข้อวันนี้ครับเราจะพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างไคโดนะครับที่ตอนนี้บอสแห่งภาควาโนะเนี่ยก็ได้ออกโรงสู้อย่างเต็มตัวแล้วนะครับมีการเผชิญหน้ากับกองทัพเผ่ามิงในร่างซูรองครับรวมถึงเผชิญหน้ากับเก้าปลอกดาบแดงด้วยนะครับเราก็จะได้เห็นฝีไม้ลายมือแบบจริงๆสักทีนะครับขอเจ้านี่ครับว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเนี่ยมันจะเจ๋งสมคำล่ำลือสักแค่ไหนครับแล้วก่อนหน้านี้ครับไคโดในร่างมนุษย์ในร่างคนเนี่ยครับพวกเขาโดนเก้าปอกดาบแดงโจมตีในตอนที่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งตัวอะไรสักเท่าไหร่นะครับปรากฏว่าโดนแทงไป2แผลนะครับแผลหนึ่งได้จากคิเนมอนครับส่วนแผลหนึ่งเนี่ยได้จากคิคุนะครับพอเห็นอย่างนั้นแล้วครับว่ามีคนที่สามารถโจมตีไคโดเข้าได้เหมือนกันครับบางคนจะมีคำถามในใจครับว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้แล้วยอดนักดาบที่ดูแล้วเนี่ยฝีมือเหนือกว่าคิคุกับคิเนมอนแน่ๆอย่างโซโลของเราครับรวมถึงชายตาเหยี่ยวนักดาบอันดับหนึ่งของโลกครับถ้ามีการเผชิญหน้าต่อสู้กับไคโดครับคนพวกนี้นะจะสามารถสร้างบาดแผลให้กับไคโดหรือแทงไคโดเข้าฟันไคโดเข้าได้หรือเปล่าสัตว์ประหลาดอย่างไคโดปัจจุบันนี้เขาก็เป็นโจรสลัดที่มีค่าหัวมากที่สุดในโลกนะครับแน่นอนครับว่าความแข็งแกร่งของเขาณปัจจุบันนี้เนี่ยอาจเรียกได้ว่าทั้งอันตรายที่สุดแข็งแกร่งที่สุดนะสมฉายาของเขานะกับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกครับพลังฮาคิของเขาพลังด้านการป้องกันของเขาอ่ะมันเหนือชั้นมากๆนะเพราะบาดแผลเพียงจุดเดียวที่เขามีเนี่ยมันก็เป็นบาดแผลที่โอเด้งเนี่ยเคยฟันเอาไว้นะครับซึ่งก็เป็นบาดแผลที่เกิดมาแล้วเมื่อ 20 ปีที่แล้วนู่นเลยนะครับในสมัยนั้นครับกลุ่มล็อกก็เพิ่งจะแตกสลายนะครับไคโดเองเพิ่งจะเริ่มสะสมกองกำลังของตัวเองขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในสมัยนู้นนะกับสมัยนี้เนี่ยเปรียบเทียบไม่ได้อยู่แล้วนะครับไคโดเองก็คงต้องสะสมกำลังแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเยอะครับนับจากวันนั้นมาจนถึงปัจจุบันครับไคโดเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยของบาดแผลอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเลยครับนั่นแสดงว่าพลังการป้องกันของเขาเนี่ยคือมันสุดยอด มากๆนะฮาคิของเขาเหนือชั้นจริงๆครับทำความเข้าใจกันสักนิดนึงนะครับกับเรื่องฮาคิครับฮาคิเนี่ยมันก็เป็นพลังหนึ่งนะครับที่เราต้องใช้พลังใจพลังกายในการรวบรวมพลังนั้นครับก่อให้เกิดฮาคินะครับเป็นการเสริมความแข็งแกร่งในร่างกายส่วนนั้นๆนะครับมันเหมือนกับเป็นการเสริมเกราะให้กับร่างกายครับแล้วเกราะที่มันแข็งแกร่งมากๆนะครับถ้าเอาไปโจมตีศัตรูไปทุบต่อยไปทุบตีศัตรูนะครับก็จะสร้าง damage ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราพอจะเข้าใจอยู่แล้วนะแต่ทีนี้ครับมันจะมีตัวละครหนึ่งที่มีฮาคิแบบขั้นสูงมากๆเป็นขั้น advance นะฮาคิสังเกตของคาตาคุริเนี่ยครับเขาเนี่ยสามารถมองเห็นอนาคตได้เลยนะแต่คาตาคุริเนี่ยเคยบอกไว้ว่า การที่เขาใช้ฮาคิสังเกตมองเห็นอนาคตได้สุดยอดมากๆนี่ครับการที่เขาจะทำได้ขนาดนั้นนะครับเขาเนี่ยต้องมีจิตใจที่สงบต้องใช้สมาธิสูงระดับหนึ่งเลยครับถ้าเกิดเขามีการร้อนรนหรือเสียสมาธิครับเขาเองก็มีสิทธิ์ที่จะโดนศัตรูโจมตีได้เหมือนกันครับเหมือนกับตอนที่ลูฟี่เริ่มที่จะจับทางคาตาคุริได้แล้วนะครับใช้เกียร์4สู้กับคาตาคุรินะลูฟี่นี่ก็ต่อยเอาต่อยเอาเลยนะครับตอนนั้นคาตาคุริเขาใจร้อนนะครับเขาเริ่มที่จะเสียสมาธิแล้วนะครับจากการโจมตีที่เคยหลบได้นะครับพอเสียสมาธิพอมีการร้อนรนทางด้านจิตใจครับก็เลยไม่สามารถหลบได้แล้วก็โดนลูฟี่โจมตีอะไรกันไปนะเหมือนกันครับสำหรับฮาคิเกราะครับในตอนที่เก้าปลอกดาบแดงเข้ามาโจมตีไคโดเนี่ยก็เป็นการโจมตีในลักษณะที่ไคโดเองยังไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมสู้พร้อมรบนะครับกระโจนเข้ามาจู่โจมเข้ามาในตอนที่ไคโดยังไม่ได้ตั้งตัวและในตอนที่ไคโดกำลังจะโดนแทงไคโดมันก็แบบมีอาการออกแนวเหวอเหวอเหมือนกันนะครับคือไคโดเนี่ยมันนึกย้อนไปในตอนที่โอเด้งสร้างบาดแผลให้กับไคโดได้นะครับไอตอนนั้นเนี่ยที่โอเด้งตะโกนว่าแกอย่าโผล่หน้ามาที่วันโนะอีกแล้วตอนนั้นอ่ะคือโอเด้งสามารถฟันไคโดในร่างมังกรได้ครับพอไคโดเนี่ยมันย้อนนึกภาพนั้นขึ้นมานะครับคาดว่าในตอนนั้นน่ะไคโดเนี่ยเสียสมาธิไปแล้วนะครับมีการร้อนรนทางด้านจิตใจครับแน่นอนครับว่าการคงสมาธิกับการป้องกันตัวเองการใช้ฮาคิเพื่อป้องกันตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ได้สมบูรณ์ 100% อยู่แล้วนะครับจึงอาจเป็นเหตุที่ทำให้ไคโดเนี่ยโดน damage ของคิเนมอนกับคิคุเข้าไปนะครับถ้าคิดในกรณีนี้นะครับว่าไคโดเนี่ยเสียสมาธิในการป้องกันตัวเองเนี่ยผมว่ามันจะดูสมเหตุสมผลเนอะกับการที่โดนคิเนมอนกับคิคุโจมตีเข้าเนี่ยเพราะว่าสองคนเนี่ยยังไงแล้วฝีมือมันไม่ได้พัฒนาขึ้นจาก 20 ปีที่แล้วแน่นอนนะมันถูกส่งข้ามเวลามานะคิดอย่างนี้เนี่ยจะดูเข้าท่าซะมากกว่าครับแต่ถ้าเป็นกรณีของโซโลกับตาเหยี่ยวเนี่ยถ้าในสถานการณ์เดียวกันนะเอาแบบไคโดแบบเบอร์เวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าตาเหยี่ยวกับโซโลเนี่ยฟันเข้าแน่นอนนะครับและโครงสร้างบาดแผลที่ใหญ่และสร้างความบาดเจ็บได้มากกว่าทั้งคิเนมอนและคิคูแน่นอนครับแล้วถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งอะถ้าเกิดว่าเป็นไคโดร่างมนุษย์นะครับแล้วไคโดแบบพร้อมรบพร้อมต่อสู้ล่ะไคโดไม่ได้เผลอไม่ได้ร้อนรนแบบเกรงฮาคิเกราะสู้เขาเต็มที่อะผมก็ยังเชื่อว่าถ้าโซโลใช้ท่าโจมตีหนักๆนะครับใช้ท่าโจมตีแบบหวังผลนะไม่ว่าจะโซโลหรือตาเหยี่ยวนะครับถ้าในการต่อสู้กับไคโดเนอะถ้าเป็นการแค่สร้างบาดแผลทำได้อยู่แล้วนะครับฝีมือมากันขนาดนี้นะจริงๆแล้วตาเหยี่ยวไม่ต้องไปอวยอะไรมากก็ได้นะครับมันเป็นนักดาบระดับหนึ่งของโลกเนี่ยแค่ไคโดมันฟันเข้าอยู่แล้วเนี่ยแต่จะชนะได้ไม่ได้เนี่ยคืออีกเรื่องนึงแต่ถ้าถามว่าฟันเข้าไหมคือฟันเข้าอยู่แล้วนะโซโลเองก็เช่นกันครับต่อให้เป็นไคโดร่างมนุษย์ที่แบบเกรงฮาคิเกราะพร้อมบวกกันเนี่ยผมว่าโซโลเองก็ฟันเข้าเหมือนกันครับแต่ประเด็นจะอยู่ตรงนี้ซะมากกว่าครับไคโดในร่างมังกรครับความสามารถร่างมังกรของไคโดคือแม่งคืออะไรก็ยังไม่รู้นะทุกวันนี้ผลปีศาจหรือเปล่าก็ไม่รู้พลังบ้าบออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่นั่นแหละครับว่าพอมันเป็นการใช้พลังอีกระดับหนึ่งนะครับร่างมังกรเนี่ยเรื่องพลังการป้องกันนะครับความแข็งแกร่งของผิวหนังเนี่ย ยังไงแล้วมันต้องมีมากกว่าตอนเป็นร่างมนุษย์อยู่แล้วตอนที่ไคโดโดนเก้าปลอกดาบแดงฟันเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยใช้พลังริโอเนอร์ในการฟันไคโดครับไคโดเองก็พูดอย่างนั้นครับและถามว่าโซโลเนี่ยมีวิชาริวโออะไรแบบนั้นไหมนะครับถ้าฮาคิเกราะเนี่ยโซโลมีอยู่แล้วครับแต่ถ้าพูดถึงวิชาริวโอเนี่ยจริงๆแล้วมันมีการบอกใบ้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับในตอนที่โซโลฟันมิสเตอร์วันเข้านะครับมันเป็นพลังที่ทำให้โซโลเนี่ยได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับดาบนะสอดคล้องกับที่คุณลุงเคียวโกโร่เคยพูดไว้นะครับว่าที่วาโนะเนี่ยมันจะมีพลังชนิดนึงครับโดยคนประเทศวาโนะเนี่ยจะควบคุมพลังอันนั้นนะครับที่มันไหลเวียนจากร่างกายไปห่อหุ้มที่ดาบในมือครับพอร่างกายเป็นหนึ่งเดียวกับดาบแล้วเนี่ยจะสามารถฟันได้แม้แต่กระทั่งเหล็กถ้าต้องการหรือถ้าไม่ต้องการจะฟาดฟันสิ่งใดแม้แต่กระดาษก็ตัดไม่ขาดครับเป็นความสามารถที่โซโลเคยใช้ให้เราเห็นแล้วนะตั้งแต่ภาคอาราบาสตาดุนเลยนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีใครสอนวิชาริวโอให้กับโซโลตรงๆนะแต่ด้วยความเป็นยอดนักดาบของโซโลอ่ะผมว่าเขาอ่ะสามารถที่จะจับเคล็ดวิชาริวโอแล้วก็สามารถใช้พลังนั้นนะครับถ้าต้องต่อสู้กับไคโดจริงๆนะโซโลเนี่ยจะสามารถใช้วิชาริวโอในการฟันไคโดได้อยู่แล้วครับและตอนนี้ครับสเกลพลังการโจมตีของไคโดเนี่ยมันก็จะมีการยกระดับขึ้นไปขั้นหนึ่งครับด้วยการใช้ดาบเอ็นมานะครับก็เป็นดาบเล่มเดียวกับที่ฟันไคโดสามารถทะลวงเกล็ดหนาๆล่ามังกรของไคโดเข้านั่นแหละนะเพราะฉะนั้นถ้าโซโลใช้วิชาริวโอนะครับบวกกับการใช้ท่าโจมตีแรงๆนะครับเป็นท่าโจมตีหวังผลท่าไม้ตายของโซโลบวกกับใช้ดาบใหม่เอ็นมานะครับยังไงแล้วเนี่ยผมว่าสร้างบาดแผลสร้าง damage ให้กับไคโดได้แน่นอนนะอันนี้พูดถึงกรณีที่แบบสร้างความเสียหายอะไรใส่ไคโดนะแต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องสามารถเอาชนะอะไรได้เลยนะคนละเรื่องกันนะครับอาจจะยากเกินความสามารถของโซโลไปนิดนึงนะเอาเฉพาะแค่เรื่องการทะลวงเกล็ดหนาๆของไคโดนะครับการฟันไคโดอะไรเข้าเนี่ยโซโลทำได้อยู่แล้วนะตาเหยี่ยวเองก็เช่นกันครับผมว่าไม่ต้องไปพูดอะไรของตาเหยี่ยวมากอะไรนะยังไงมันฟันเข้าอยู่แล้วนะสถานการณ์การต่อสู้ในช่วงท้ายของภาควาโนเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นนะครับแล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่าท่าทีของโซโลนั้นเนี่ยจะได้ประกบคู่ต่อสู้กับใครนะโซโลก็ยังต่อสู้ติดพันกับพวกลูกสมุนไคโดอะไรไปนะใจหนึ่งผมก็อยากจะให้โซโลไปร่วมมือกับซันจิต่อสู้กับคิงนะครับเพราะคิงมันก็แบบเป็นเพลงดาบอาจจะบวกกันแบบเมามันเลยก็ได้นะแต่ใจหนึ่งก็คิดว่าดาบเอ็นมะที่โซโลได้มาเนี่ยมันเป็นดาบที่เคยฟันไคโดได้ไงดาบเล่มนี้เนี่ยมันควรจะมีความหมายในการที่จะเอามาต่อสู้ต่อกรฟาดฟันไคโดอีกครั้งหนึ่งนะ แต่เรื่องบทบาทการต่อสู้ยังโดนกักไว้อยู่นะครับเรายังไม่รู้นะครับว่าอาจารย์โอดะเนี่ยจะให้โซโลเนี่ยประกบคู่ต่อสู้กับใครนะครับก็ต้องรอดูกันทีนะครับว่าในเรื่องที่กำลังจะดำเนินไปนะครับศัตรูคนไหนจะเป็นตัวที่มาปะทะกับโซโลนะก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับสิ่งที่ใครหลายๆคนเนี่ยถามมาหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับว่าเก้าปลอกดาบแดงก็ฟันเข้าแล้วนะโซโลของเราจะไหวไหมนะครับยังไงแล้วไหวแน่นอนนะครับถ้าโซโลได้ฟันไคโดนะครับก็หวังว่าจะรับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานนะครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับคนที่ดูใน YouTube นะตอนนี้เนี่ยเขามีเปิดระบบสมาชิกกันนะ สมัครสมาชิกก็เป็นกำลังใจได้นะครับผม <laughs> ขายตรงหาตังค์กันเลยทีเดียวนะครับใครที่พร้อมแล้วแล้วก็อยากส่งกำลังใจแบบเป็น damage ขั้นรุนแรงนะครับก็สมัครสมาชิกรายเดือนอะไรกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับคงต้องจากกันไปก่อนแล้วเนอะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย